วันนี้เราจะไปสืบสวนปริศนาลับของปีศาจก้อนเมฆในโลกของ Minecraft เริ่มต้นด้วยการ reacting วิดีโอของผู้ติดตามเราลูคิวตัสอูเป็นแค่ผมหรือเปล่าที่คิดว่ามันมีธงเปรูอยู่ด้านนอกรักผู้ติดตามชาวเปรูทุกคนมากเลยนะครับพวกคุณชอบเรามากงั้นมาต่อคลิปกันเลยเอาละไหนๆ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนรอผมแป๊บหนึ่งนะข้างบนมันเคยมีก้อนเมฆใช่ไหมนะแล้ว อยู่ๆมันก็หายไปแถมเป็นก้อนเมฆก้อนเดียวบนฟ้า ไม่มีก้อนอื่นเลยด้วย โอเค อืม โอ้ มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาเยอะมากเลย ทำไมเขามีกรงแทนที่จะเป็นบล็อกทั่วไปอีกอะ เออ ก้อนเมฆที่มีก้อนเดียวหายไปแล้ว นอกจากนั้นที่ผมได้ยินมาเขาเองบอกว่าเขาเล่นแค่เซิร์ฟนี้กับเพื่อนแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงประหลาดบางอย่างเสียงเหมือนกรรไกรเลยด้วยก็ไม่รู้สิแต่ผมเหมือนได้ยินเสียงกรรไกรนะ โอ้นั่นอะไร เหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงนั่นอีกแล้ว นั่นอะไร โอ้มาอยู่ตรงนั้น สิ่งก่อสร้างงั้นเหรอ ดูเหมือนก้อนเมฆยังไงก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย ไม่มันเหมือนสิ่งก่อสร้างแปลกๆสักอันหนึ่ง ถ้าหากว่าเขาตั้งใจสร้างเซิร์ฟนี่มาเล่นกับเพื่อน ผมว่าน่าจะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะโอเคลงไปว่ายน้ำงั้นเหรอโอเคแต่ว่าเท้าด้านหลังของเขาหายไปอย่างนั้นเหรอ น่าแปลกฮะแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 นอกจากจะมีใครแกล้งเขาหรือเขาอาจจะบั๊ก แต่เขาบอกเขาเล่นคนเดียว ดูสิสิ่งก่อสร้างนี้ถูกสร้างโดยใครสักคนแน่ๆเขาปีนขึ้นมาแล้วเหรอแล้วไงต่อไงต่อ เอ้ยเอ๊ะ นั่นคันโยกนี่ เขาดึงคันโยก แล้วฝนก็ตก ได้ไงอ่ะฝนตกตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ สีขาวทั้งแท่งเลย เศษก้อนเมฆเหรอ เฮ้ย พายุเข้าแล้วเศษก้อนเมฆงั้นเหรอ เมฆกลับมาบนท้องฟ้าแล้วเหรอเฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะมีอ่ะ เศษก้อนเมฆอีกเศษ มันจะนำไปไหนเนี่ยนี่ท้องฟ้ากำลังแตกหักเพราะก้อนเมฆข้างบนอย่างนั้นเหรอ จะใช่ที่ผมคิดหรือเปล่านะหรือหรือเขาอยู่ในที่แปลกๆเอเศษก้อนเมฆ เศษก้อนเมฆเขาหยิบเศษก้อนเมฆหมดแล้วเอาเราจะไปไหนต่อ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือไม่เหลือเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นมัน monster นี่ก้อนเมฆปีศาจ ก้อนเมฆปีศาจเหรอลูคิวตาสี่สิบเก้าได้เสียชีวิตด้วยก้อนเมฆปีศาจที่ก่อร่างเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ เอาล่ะเราไปดูกันเถอะทุกๆคนเราเข้ามาในโลกนี้แล้วดูสิผมยืนอยู่ข้างๆบ้านลูคัสเลยนะลูคัสเอเป็นรูปธงจริงๆด้วยมีทั้งพรมมีทั้งทุกอย่างผมชอบจริงๆเลยนะเอาล่ะมาตรงนี้อู้เขามีเหล็กอยู่ด้วยอะไรเนี่ยงั้นเราเข้าตรงประเด็นเลยก็แล้วกันดีกว่านะเจ้าก้อนเมฆปีศาจเนี่ยตัวที่เราเห็นตอนที่เขาตายมันอยู่ตรงไหนอ่ะเหมือนจะไม่ใช่แถวๆนี้นะ เอาล่ะผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยเอาล่ะเราสามารถไปต่อตรงนี้ได้ปีนปีนขึ้นไปโอเคนี่มันคือกรงของเขาตอนนี้ยังไม่มีของอะไรเดี๋ยวขอหาของในนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เอ่อดูแล้วน่าจะมีแค่ของกินเมล็ดและก็อื่นๆเอาล่ะผมปีนขึ้นมาบนนี้เดี๋ยวนะก้อนเมฆที่เคยหายไปก่อนหน้านี้จะยังอยู่ไหมนะมันเคยอยู่ตรงนั้นใช่หรือเปล่า ดูสิ น่าจะอยู่แถวนี้นะไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดก้อนเมฆเนี่ยหายไปไหนแล้วนะเอาจริงนะผมว่าไม่น่าจะใช่แถวนี้ ใช่ไหมแถวนี้ไม่น่าจะมีหรอกอ่า อู้ก้อนเมฆอยู่นั่นไงเจ้าก้อนเมฆนั่นแล้วก็เจ้าสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตรงนั้นเอาจริงนะถ้าไม่ใช่เขาสร้างก็เพื่อนเขาสร้างต้องเป็นแบบนั้นแหละไม่น่าผิดพลาดได้เพราะไม่งั้นก็คงมีวานิลาใน Minecraft ไปแล้วเอาล่ะรีบเข้าไปดูกันเลยดีกว่าพอผมดันคันโยกทางเทคนิคมันน่าจะมีพายุมาใช่ไหมโอ้ดำน้ำลงไปพูดถึงก้อนเมฆแป๊บนะผมขอขึ้นฝั่งก่อน ผมเพิ่งเห็นบางอย่างเหมือนกับไม้เท้าในวิดีโอที่อยู่ๆก็หายไปผมว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นนะเนี่ย เอาเป็นว่าทุกคนลองย้อนวิดีโอและปรับความเร็วให้เป็น ศูนย์จุดสองห้า และหยุดตอนที่ผมอยู่แถวนี้ ผมว่า ไม้เท้านี่น่าจะเพิ่งกลับมานะ อาช่างมาเถอะไว้ค่อยมาอ่านคอมเมนต์ทีหลังก็แล้วกันนะผมเพิ่งกัดลิ้นตัวเองอะ ผมจะกลับไปอ่านคอมเมนต์ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมเอาล่ะปีนขึ้นมากันเถอะปีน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 ขึ้นไปเลยโอเค โอเคมาแล้วตามหลักการเขาน่าจะดันปุ่มแล้วพายุก็เข้าเลยมันต้องเป็นเพื่อนใครสักคนแน่ที่แกล้งเขาเอาล่ะถ้างั้นผมจะลองดึงบ้างเลยนะในสาม สอง หนึ่งว้าว เอ๊ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือบางทีเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วเราแค่ต้องดันมันกลับที่เดิมโอเคสาม สอง หนึ่งว้าวว้าว ฮัลโหล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันแก๊สเฮ้ยแก๊สมาทำอะไรในโลกธรรมดามันควรจะอยู่ใน nature ไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลทำไมไอ้เจ้า โทษทีทำไมไอ้เจ้าแก๊สถึงได้อ่าแค่ผมเห็นหรือว่ามันคือแก๊สจริงๆอ่ะมันน่าจะหายไปแถวๆนี้นะถ้างั้นเราไปตามรอยที่มันอยู่กันเลยดีกว่าเพื่อเราจะได้รู้อะไรบ้างถ้าคุณอยากรู้ว่าเจ้าแก๊สพาผมไปเจอกับปริศนาอะไรก็รับชมวิดีโอนี้ให้จบนะครับทีนี้มาพบกันกับปริศนาต่อไปกันได้เลยเอาล่ะปริศนาต่อไปนี้คือการอัญเชิญวาเดนด้วยวิธีพิเศษมาดูซิว่าเขาจะทำยังไงเอโอเคอย่างที่คุณเห็น เขา เขาถือแตรเอาละเขาบอกว่านี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องตรงบล็อกนั้นในการใช้แตรนี้อัญเชิญเจ้าวาเดนนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะ เขาใช้บางอย่างไว้อ้างอิง ผมว่าเขากำลังตามหาตำแหน่งที่ยืนอยู่แล้วก็ตรงไปที่ตรงบล็อกแตกๆตรงนั้นน่ะนะและก็เขาก็จุดไฟอีกอย่างเพื่อแสดงให้เห็นว่า มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องอย่างที่เขาว่านะครับ เอาล่ะดูสิ วิธีนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้นักนะครับ แล้วมัน จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Warden spawn แล้วเหรอ ไม่มีเสียงด้วยซ้ำอ่ะผมต้องรีบเข้าไปเช็คด่วนๆเลยเอาล่ะทุกคนมาพิสูจน์ปริศนานี้กันเอนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองพิธีกรรมนี้ซึ่งมันแปลกมากๆเลยนะครับผมหยิบแตรทุกอันมาเพราะผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้เสียงแบบไหนผมก็นึกไม่ค่อยออกอะนะเอาล่ะผมขอผู้ติดตามให้ส่งโลกที่เขาเล่นมาให้แล้วนะครับก็อย่างที่คุณเห็นนี่คือโลกเดียวกันแบบเป๊ะๆและเขาก็ใช้ตรงนี้เป็นที่จุดอ้างอิงจากตรงนี้ตรงกลางนี้ไปถึงตรงนี้เริ่มที่บล็อกแตกๆเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นโหมด เอฟ ห้า แล้วก็ดูซิว่าใช้อันไหนอืมโอเคอันนี้ไม่ใช่ มาลองใช้แตรที่สองเราดีเลย์แป๊บหนึ่งแตรแพ้นี่มีดีเลย ไม่สงสัยจะไม่ใช่อันนี้อันที่ดังๆนี้ล่ะดูซิจะเป็นยังไง โอ้ไม่อะ ลองอันต่อไปดูหน่อยสิ แตรอันนี้ก็ไม่ใช่อีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอเคผมจะลองข้ามมาอันหนึ่งก่อนนะไหนดูสิ ใช่ไหมเนี่ย เสียงถูกหรือเปล่าอะ ฮัลโหล ให้ผมลองอีกรอบหนึ่งไหม ไม่เห็นจะมีตัวอะไรสปอนออกมาเลย เอ้ยผมขอลองอีกรอบหนึ่งซิเผื่อมีอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าแมวผมจะหิวแล้วผมขอไปเทข้าวให้เจ้านายผมก่อนก็แล้วกันนะ ไงลูก หิวไหม โอเคแป๊บหนึ่งนะ เป็นไงบ้างอร่อยดีใช่ไหม ดีมากไม่มีอะไรทุกคนแค่แมวผมมันหิวมากๆจนไม่ยอมหยุดเลย ร้องเหมียวเหมียวได้ทั้งวันตลอดเลยเอาล่ะผมจะทดลองอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะและดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลนะเนี่ย ถ้างั้นแล้วก็แล้วก็ย้ายไปที่ปริศนาที่สามกันเลยดีกว่าโซเฟียสิบสองเป็นชื่อที่ดี skin ก็สวยแถมบ้านก็น่ารักโอเค อย่างแรกที่แปลกๆแถวบ้านของเธอก็คือฟาร์มใกล้ๆนี้เอาจริงๆมันก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยบ้านที่อยู่ด้านหลังทำไมบ้านมันถึงสูงจังเลยนะเนี่ย เธอไม่เห็นอย่างนั้นเหรอข้างหลังเนี่ยอ้าวเฮ้ย หยิบอะไรออกมาเลยเหรอเอ๊ะ นั่นอะไรอะ อะไรอะ นั่นอะไรอะ นั่นมันอะไรกันวะเนี่ย มีแกะอยู่ด้วยเหรอตอนแรกไม่เห็นจะมีแกะอยู่เลยอะเดี๋ยวนะหยุดคลิปก่อนถ้าพวกคุณย้อนไปเวลาก่อนหน้านี้ที่บ้านของโซเฟียแล้วเห็นแกะกันบ้างหรือเปล่าตอนแรกไม่มีม็อบสักตัวอยู่ๆก็บูมวัดตามนั้นเลย อะไรวะเนี่ย iron golem ตายแล้วอย่างนั้นเหรอดูที่ iron golem สิอยู่ดีๆก็ตายเฉยเลยเห็นไหมน่ะ ว้าว คลิป วิดีโอพวกนี้ก็น่าทึ่งอยู่นะเนี่ย ดูสิเธอเพิ่งเห็นเองนะเนี่ย เอาละ เอาละทุกคนผมคงต้องเข้าโลกนี้หลังจากของเธอในโลกเดียวกันนี้ถ้าผมได้เห็น iron golem ผมจะกรี๊ดให้ดูเลย เหมือนว่าเธอจะมองขึ้นไปบนบ้านที่สูงอยู่นะเนี่ยมันมีอะไรอยู่บนนั้น เหมือนจะเป็นป้ายชื่อนะ มีคนกำลังตีชาวบ้านอยู่เหรอ เฮ้ย ใครอยู่ด้านบนนั้นน่ะ และชาวบ้านที่เพิ่งตายอ่ะ ฮะ ถ้าถ้ามีคนอยู่จริงทำไมเธอถึงไม่กดแท็บดู เธอแหงนมอง แต่ไม่มีอะไรเลย ม ไม่มีอะไร แม้แต่ร่องรอย และป้ายชื่อก็หายไปแล้วด้วย ก่อนหน้านี้ก็ยังเห็นชื่ออยู่เลย ชื่อของพวกเขาเนี่ยเป็นจุดๆเลย มันแปลกมากเกินไป อะไรวะเนี่ย เอ่อชาวบ้านชาวบ้านที่เพิ่งตายไปที่เพิ่งตายไป กลับมาเป็นชาวบ้าน ผีหลอก แถมยังกรี๊ดซะด้วยนะเนี่ย ผมไม่อยากจะเชื่อเลย เอาละ เธอกำลังสู้อยู่ โอเค เธอจะรอดไหมล่ะเนี่ย ผมไม่รู้ อู้เธอร่วงโจมตีโจมตีโจมตีเยี่ยมทำอะไรทำอะไรใจเย็นสิ อย่าร้อนรนสิเธอต้องห้ามร้อนรนนะหัวใจเดียวแล้วผมไม่อยากจะเชื่อเลยคือแบบผมว่าผมต้องเข้าไปในโลกที่เธอสืบสวนอย่างด่วนเลยอย่ายืนเฉยสิ โอ้พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลยเธอเพิ่งถูกฆ่าตายไปถ้างั้นเราเข้าไปดูกันโอเคตอนนี้เราเข้ามาในโลกนี้แล้วถ้างั้นเรามาตรวจสอบกันเลยดีกว่าว่าหมู่บ้านนี้ต้องสาปจริงหรือเปล่าเฮ้ยนั่นมันหมู่บ้านผู้หญิงคนนั้นนี่บ้านที่มีผู้ติดตามใช่ไหมเอเอาละอย่างแรกที่ผมจะทำก็คือไปเช็คที่เล้าแกะว่ามีอยู่จริงไหม พวกมันตายหมดเลยอะไรเนี่ย พวกมันตายหมดเลยคุณเห็นนี่ไหมเนี่ยคือแบบ เธอเพิ่งเดินออกมาข้างนอกและมันก็ไม่มี แกะอยู่สักตัวเลย ฟังดูทะแม่งทะแม่งเอาล่ะสำรวจบ้านพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะแล้วค่อยไปที่หอคอยลอยฟ้าอะไรนั่นเพราะว่าถ้าเรา เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่า iron golem ก็ตายแถวนี้อย่างนั้นเหรอมาอีกตัวได้ยังไงเอาล่ะมุ่งหน้าไปทางนี้ได้ดูๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรแปลกแต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นอะไรสักอย่างบางอย่างที่แปลก แปลกเอามากๆสิ่งที่ผมไม่อาจหาคำตอบได้เพราะมันเล็กเอามากๆเลยแต่เหมือนมีใครผลักชาวบ้านซึ่งมันแปลกๆนะว่าไหมมันดูเหมือนป้ายชื่อแต่มันเล็กเอามากๆเลยเล็กจนแทบจะมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยเล็กเกินไปด้วยซ้ำเอาล่ะพอเธอเปิดกล่องก็มองไปตรงนั้นเลยและในที่สุดผมไม่อยากจะเชื่อ เอาซะเลย นั่นแกเหรอเดี๋ยวอะไรอ่ะ เออเอาล่ะผมจะลองเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันคืออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าบ้านหอคอยสูงๆนั่นมีแสงอะไรอยู่บนนั้นด้วยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะทำไมแกะถึงตายกันน่ะแล้วทำไมถึงสปอนกลับมาผมขอคิดก่อนนะผมคงต้องใช้บล็อกเพื่อปีนขึ้นไปที่บ้านหอคอยสูงชันอันนั้นแล้วถ้าผมใช้ไม้ตรงนี้แบบนี้แหละ เอาล่ะผมคงต้องขุดไม้เพิ่มอีกโอเค perfect เลยและพอผมคิดคิดดูนะผมคงต้องใช้ของธรรมดาก็น่าจะปีนขึ้นไปบนนั้นได้แล้วล่ะเฮ้ ฮะ ผมเห็นอะไรด้านบนนั้นกันอะรู้ไหมช่างมันเถอะเอ๊แล้วไหน iron golem ล่ะผมต้องใช้เหล็กนะเอาล่ะผมก็ต้องไปหามันแล้วหวังว่ามันจะไม่ตีเจ้า iron golem นะว่าไงโอ้โอเค perfect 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 โดนแน่ เอาละเอาละเยี่ยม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 ใช้ดาบไม้เนี่ยกว่าจะตายเนี่ยคงต้องตีเป็นชาติเลยเอาล่ะผมได้เหล็กมาพอแล้วล่ะนะทีนี้เราก็หยิบมันขึ้นมา และผมก็จะใช้มัน craft แล้วนะด้วยการวางอย่างนี้ เสร็จแล้วก็แบบนี้ ทีนี้ก็ได้เวลาปีนขึ้นไป เอาล่ะผมจะรวมกับพวกบล็อก แต่บางอย่างบอกผมว่าเมื่อผมไปถึงผมจะได้เจอในสิ่งที่ผมไม่อยากเจอหรืออะไรที่หลอนผมไปทั้งชีวิตเลยเพราะก่อนหน้านี้ผมสาบานว่ามันเคยมีคนอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่าพวกคุณเห็นในวิดีโอก่อนหน้านี้กันบ้างหรือเปล่านะครับใครที่เห็นช่วยเม้นต์มาด้านล่างด้วยนะครับแต่ผมคงต้องสำรวจก่อนและก็ โอ้ตรงนี้ไงที่เด็กสาวตาย ของเธอยังอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ของมันยังอยู่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยไม่สปอนได้ยังไงกันน่ะ เอาละผมจะขุดบล็อกอย่างนี้นะครับทุกคนและจากนั้นก็จะวางน้ำตอนโดดลงมาใช่ผมมีบล็อกพอที่จะปีนขึ้นไปเพราะ perfect มากเลยปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาเอาละใกล้ถึงแล้วผมว่าบล็อกพวกนี้ก็น่าจะพอปีนขึ้นมามากๆแล้วล่ะครับผมคิดว่างั้นนะปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา เฮ้ว่าไงอ่ะเฮ้โอ้ ฮะ แสงมาจาก torch สินะ เอาล่ะ ถ้างั้นผมขอลองแบบมองไม่เห็น torch ดูก็แล้วกันนะ ที่ผมอยู่เนี่ยสูงมากเลย ราวกับไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับเนี่ย ผมคงต้องโดดลงไปที่มีน้ำสักที่ แต่จะเอายังไงดี เว้นแต่ว่าผมทำแบบนี้ กระโดดลงมาตรงนี้มันแปลกใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ผมจะลงไป เฮ้ยนั่นอะไรอะ อะไรอะ นั่นคืออะไรอะฮัลโหล นั่นมันแสงใช่ไหมนะฮะ อะไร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 เนี่ยฮัลโหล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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันหายไปไหนแล้ว อะไรอ่ะ มันทำอะไรของมันอ่ะทุกคนเห็นแบบเดียวกับผมใช่ไหม โอ้โหมันกำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของยายหนูมันไปที่บ้านของโซเฟียแล้วเอาล่ะถ้างั้นผมคงต้องรีบไปแล้วบ้าบออะไรวะน่ะเป็นครั้งที่สองที่เกิดเรื่องลับในวิดีโอแล้วนะครับที่ผมเห็นแสงประหลาดเอาล่ะถ้างั้นเรารีบไปที่บ้านของโซเฟียกันเลยดีกว่าดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคตอนนี้ผมใกล้ถึงบ้านของผู้ติดตามแล้วนะครับเอฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นมีอะไรใน นั่นเสียงกรี๊ดใครอะ เสียงกรี๊ดนั่นฟังดูคุ้นหูมากเลย นี่บ้านเพิ่งหายไปเหรอโลกนี้มันยังไงกันแน่กันล่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะขอไปดูตรงนั้นก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออฮัลโหล เช้าแล้วสินะมีใครอยู่ไหมเนี่ย เอาละมีแมวรอเดี๋ยวนะใกล้ถึงแล้ว เออตรงนี้เคยมีบ้านอยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่มันต้องมีอยู่สิ เอ๊ะทำไมถึงมีร่องรอยของแกะกันได้อะ ว่าแต่ ฮัลโหล ทำไมมันถึงมีแกะในทะเลทรายได้กันล่ะวันเนี่ยเดี๋ยวนะ ฮัลโหล ฮะ นั่นชาวบ้านผีหลอกนี่ผมจะชนะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่นะอยู่ดีๆก็มืดลงเฉยเลยชนะมาได้ไหมล่ะเนี่ยดูสิผมว่ามันปีนขึ้นมาไม่ได้นะโอ้ดูมันโดดสิ โอ้มันกระโดดตีด้วย ใครตีผมวะเนี่ยใครตีผมอะไม่ใช่ผมนะเอาละระวัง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  โอเคผมไปแล้วเอ๊ะพวกแกมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยนี่มันทะเลทรายนะพวกแก๊สมันสปอตไม่ได้อะ อะไรกันเนี่ยดูสิมีตั้งเยอะตั้งแยะเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลว้า อะไรวะเนี่ย มันโจมตีผมโอ้ตีโคตรแรงเลยโอ้โดดดึงเลย ไม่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 หยุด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 ขอร้องเลยขอร้องขอร้องหยุดเถอะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมแกมันถึงตามผมอะไม่เข้าใจเลย อะไรอะไม่อยู่สปอนเลยอย่างนั้นเหรอเอาละผมคงต้องออกไปจากที่นี่แล้วอะรอแป๊บซี่ให้ตาย เออผมคงต้องออกไปอ้า มีคนผลักผมด้วยเขาทำผมร่วงแล้วก็โดนแกะผีหลอกฆ่าตายทีนี้กลับมาที่ปริศนาของแก๊สดูซิว่ามันจะพาผมไปไหนเอาล่ะแก๊สน่าจะอยู่แถวนี้นะผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนแต่ ได้ยินเสียงแล้ว มันอยู่นั่น นะ มันลอยมันลอยกลับไปทางเดิมหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะมันยังมีเสียงอยู่อีกอะทำไม ทำไม ทำไมเขาถึง ทำไมถึงพาผมมาในที่แปลกๆแบบนี้กันล่ะเนี่ยผมจะไปต่อแล้วนะเหมือนมันจะชี้ไปทางซ้ายผมว่าผมได้ยินเสียงแก๊สแถวๆนี้นะ เอ๊ะ อะไรอยู่กันวะเนี่ย เมฆตกอีกที่เหรอเอาล่ะเรามาโยกคันโยกกันในสาม สอง หนึ่งบูม ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนตกจริงด้วยเฮ้ยผมเห็นแก๊สแก๊สเต็มไปหมดเลยมันไม่ยอมหายไปด้วย รอเดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันสัตว์ประหลาดก้อนเมฆนี่ สัตว์ประหลาดก้อนเมฆนี่หว่า ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา นั่นมันสัตว์ประหลาดก้อนเมฆเหรอเอาละถ้างั้นรอผมแป๊บหนึ่งนะพวกแก๊สจะไม่โจมตีผมผมอยากที่จะเข้าไปดูมันใกล้ๆกับตา ดูสิดูสิดูสิว่ามันยิงผมอะ สายฟ้าผ่าที่ผมเฉยเลยอะไรอะไรวะเนี่ยยิงอยู่ได้ ผมตายแล้วเหรอ อะไร